คุณรู้หรือไม่ว่าการเปลี่ยนท้องฟ้าให้กับภาพของเราเนี่ยไม่จำเป็นต้องตัดแปะให้ยุ่งยากอีกแล้วนะคะ เพราะว่าตอนนี้เนี่ย Photoshop เวอร์ชันใหม่ๆ โดยเฉพาะตอนนี้เวอร์ชัน สองพันยี่สิบสาม นี้ คุณสามารถเปลี่ยนท้องฟ้าได้เป็น สิบ สิบ ท้องฟ้าเพียงไม่กี่คลิกอย่างไรนะคะ เดี๋ยวเรามาดูวิธีการทำไปพร้อมๆกันเลยค่ะ เริ่มแรกเราก็ไปที่ Edit นะคะ จากนั้นเราไปที่ Sky Replacement นะคะทีนี้นะคะเขาก็ประมวลผลให้เราอย่างเสร็จสรรพรวดเร็วเลยทีเดียวเห็นไหมคะ ท้องฟ้าก็ได้เปลี่ยนเป็นที่เรียบร้อยแล้ว Click to select a replacement sky ค่ะ เพื่อที่เราจะได้เลือกท้องฟ้า ซึ่งมีมากหลายภาพมากๆเลยนะคะ ท้องฟ้าแล้วแต่เลยว่าคุณชอบท้องฟ้าแบบไหนนะคะ แต่ถ้าคุณดูแล้วยังไม่ถูกใจคุณสามารถเพิ่มรูปภาพมาใส่ได้ด้วยตัวของคุณเองด้วยอย่างไร มาดูกันค่ะเราก็คลิกตรงเครื่องหมายบวกค่ะ มันคือการ import sky image นั่นเองก็คือการเพิ่มรูปภาพเข้ามาที่เราต้องการ จากนั้นคุณก็คลิกเลือกท้องฟ้าที่คุณต้องการจะเอามาใส่ด้วยตัวเองได้เลยค่ะ ทั้งนี้ก็เป็นภาพนี้เนาะ ไฟล์จะอยู่ใต้คลิปนี้นะคะ สามารถที่จะไปดาวน์โหลดได้เลย กด Open ค่ะ จะเห็นได้ว่ารูปท้องฟ้าของเราก็เข้ามาเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะ เราก็คลิกเลือกไป จากนั้นนะคะ เราก็คลิกตรงช่องว่างและเราก็สามารถที่จะปรับสเกลภาพได้ด้วยนะคะ เพื่อที่มันจะได้ในสเกลที่เราต้องการนั่นเองนะคะ แต่ทั้งนี้เขาปรับสเกลให้มาแบบโอเคอยู่แล้วนะ และเราก็สามารถกดที่ Shift A นะคะ คือการปรับขอบของต้นปาล์มพวกนี้ค่ะ ขอบของภาพของเรา ก็ลองกดเล่นเลย เนี่ยค่ะ อาจจะต้องเข้าไปหน่อย เพราะว่าแสงข้างหลังมันดูครึ้มๆไงFade Edge นะคะ ก็ลองปรับเล่นดูนะ ของพวกนี้มันแล้วแต่ภาพท้องฟ้าของคุณที่คุณดึงเข้ามา แล้วก็อุณหภูมิสีก็สามารถปรับได้เลยเนาะ เนี่ยค่ะ มันก็จะออกเหลืองๆ หรือจะออกน้ำเงินน้ำเงินนะคะ แล้วแต่เรานะคะ หรือคุณอยากจะให้มันกลับด้านกันก็สามารถที่จะคลิกฟลิปได้เลยนะคะ ซ้ายไปขวาจากขวาไปซ้ายก็สามารถกดที่ฟลิปได้เลย เมื่อได้ตามที่คุณพอใจแล้วนะคะ คุณก็เลือกตรง Output to เป็น New Layer ไปเลย จากนั้นก็กดโอเค เพียงเท่านี้เองค่ะ เขาก็จะแยกเจ้าตัว Sky Replacement Group มาให้ ก็คือเป็นท้องฟ้าแยกแบบนี้เลยค่ะ ก็จะไม่ได้รบกวนกับไฟล์ภาพต้นฉบับของคุณด้วย และถ้าสมมุติว่าคุณไม่พอใจคุณปิดแล้วคุณก็ไปทำเหมือนเดิม ใส่ได้ใหม่อีกเรื่อยๆเลยค่ะอ่าสมมุติท้องฟ้าแบบนี้ ถ้าชอบท้องฟ้าแบบนี้ก็จัดไปได้เลย คลิกแล้วก็คลิกตรงไหนก็ได้ที่เป็นช่องว่าง แล้วคุณก็ปรับตรง Shift Edge อะไรพวกนี้ค่ะ ให้มันกลมกลืนกับภาพ เสร็จแล้วก็ New Layer แล้วกดโอเค เนี่ยค่ะ ไม่ยากเลยเนาะ ถ้าคุณชอบคลิปวิดีโอดีๆแบบนี้ก็อย่าลืมกดไลค์เพื่อเป็นกำลังใจกับผิงด้วยแล้วกันนะคะ สำหรับวันนี้ก็ต้องขอตัวลาไปก่อน สวัสดีค่ะ